อยากกดโซโล่ดูเวล
โอ้โฮ
ผมไม่อยากคุยกับป้าคิวผมคอนเทนต์ดีกว่าผมไปแจกด้วย
ค่ะ
เออ
7 เกมติด
ไปเฮีย มันมีคนแย่งทอม
มาผม
เล่นอย่างอื่นเลยครับ
มึงแล้วว่ะ
อ๋อเหรอ
เออ
โอเค
เล่นอย่างอื่นเลยครับ
ได้
เออ เออ
แอมซับปึ
มึงอย่าเอาตัวนั้นมา
เชียร์คอนเทนต์อีกแล้ว
พี่จะเอาฮีแมนป่ะ
คอนเทนต์อีกแล้ว
เลย
ดู
ให้กูให้เลือกระหว่างโยเนซับกับไอ้ทาไอ้ฮีแมนอะกูเอาฮีแมนดีกว่า
รับครับ
มาอยาก AD หรืออยาก mid หรืออยาก mid
ไปมีตั้งแหละแต่ยังเลือกตัวไม่ได้
เออปอมาเอดีนี่
ครับผม
มานี่
สวัสดีครับผมชื่อจินครับผมเป็น AD ที่เก่งที่สุดเมื่อตอน 2-3 ปีที่แล้วแต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าผมเก่งอยู่ไหมเดี๋ยวผมจะลองเอาปืนไปยัดหน้าพวกแม่งดูกันนะครับ
แล้วถ้ามันก็คือ ไอ เทพพิทักษ์ทั้งสี่อ่ะ ไอพี่ปอม
เยเค อ้าวโทษน้องไอ้เหี้ยกูเห็นมึงจะ นี่ไงกูขอโทษ ไอ้น้องไม่คุยกับกูเลยวะชิบหายแล้ว
วาย
เค
กำลังหาจังหวะอยู่ไอ้เหี้ย
้ก อ้าวเหรอ
มึงเห็นไหมเนี่ย
เขากำลังจดจ่อใช้สมาธิ
เนี่ย
ลาดแม่ง
มึงก็ลาไปดิเหี้ยกูไม่ได้ห้ามเลย อุ้ยกระเฮ้ยเดี๋ยว reload อยู่กู reload อยู่
เอาดิพี่
รีโหลดดี
กู reload อยู่
เออ
กู reload อยู่
เออนั่นแหละ
กู reload อยู่
เอาให้ได้ชิวๆเออ
กู reload อยู่
เฮ้ยสวย
Take it easy ดิไม่ต้องรีบ
กู reload อยู่มึง
รีบอยู่นั่นแหละพี่ปอม
โอ
ไอ้เหี้ย
เออ
เคครับ
นอกจากจีนก็มีแต่เกมเนี่ยที่มัน reload เนี่ยแม่งเอ้ย
โอเค
อ๋อ
เออนั่นแหละเอาหน้าป้อมพี่ไม่ต้องตามมันเยอะโอเคถอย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 
โอ้เดี๋ยวอีกนิดเดียวเองไม่เป็นไร
เดินออกเดินออกเดินออกเออสวย
โอเค sorry
sorry sorry sorry
เฮ้ยตัวปลา
โอ้โฮเพลงโคตรเก่าอะ
อย่าว่างั้น เราก็เกิดยุคเดียวกันทั้งหมดแหละ
เราก็เกิดยุคมิเลเนียมกันหมดแหละ
เฮ้ยอย่าพูด แน่
เออ
ไหนเกิดปีอะไรไหนพูด
2001ครับผม
ปีทอง
ปีถอก เฮียเค
<laughs>
ฉีก
เราเป็นนักษัตรเลย
ปีถอกเฉยคุณนับยังไงเนี่ย
เฮ้ยผมต้องบอกว่าปีมะแม่ดิ ไปมาเมีย
เอามึงมาแม่เหรอ
เออมาเมียมาเมียดิ
ใช่
ม้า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 มาเมียหรือมะแม่วะ
มาเมีย
เชื่อ
มารู้
ไม่น่าใช่มาสิงมาลงแน่ๆ <laughs> มารู้เฮีย
อีกอย่างคงไม่ใช่มะเขือยาวแน่ๆ
ร
กากเลย
ถถังเค้กรถถัง
ฝั่งไหน
เอานี่รถถังอะเอา
มึงก็มาใกล้ๆดิ
เชื่อจินบอก alert เลยสัตว์
เร็วพี่ป้อม
เอาเลยเอาเลยร้านเลยร้านได้ร้านเลยพี่เป็น AD ที่ไม่หวงคิว ไม่ตายวะ อ่ะ
เอาให้ตายดิ
โอเค reload อยู่กู
ไม่เออ
reload อยู่น้อง น้องอย่าเล็งพี่
ตายพี่
รถถังรถถังรถถัง
ผม
อ่ะ จบ <laughs> รถถังรถถัง
พี่ป้อมดูเป็นไงเตาผมเท่ปะ
เชียโคตรเท่เลยอ่ะโคตรน่ารักเลยสัตว์ อ้าวแค่นี้อ่ะไงก็ชมคือแค่นี้
ไม่ใช่นั้นไง เออเพราะว่ามันมีตัวตนอยู่จริงไง
โอ้ อ๋อ เชี่ย โอ้
เลนกลางหาย เลนล่างถอยถอยเลยเห็นไหมน่ะเห็นอีโทไปหาไหมน่ะ
เห็นพี่เห็น
นั่นน่ะ
ยัดตูดมัน
มันจะมี assassin เข้าไปอีกอะ
เอาปืนยัดตูดมัน
ตายแน่
เอาปืนยัดตูดมัน
อันติ
เออพี่ถอยไปเออนั่นแหละ
โอ้ยดีนะมันไม่อันติใส่พี่ปอมอะ
โหแรงมึงอยากให้มันเตะใส่กูมากเลย
ไม่ไม่คือถ้าเกิดอันติใส่พี่ปอมมันก็ไม่คุ้มดิ
เออเชี่ยว
พี่เย่แล้ว
อุ้ยผมหกคิวแล้วเหรออู้ขอบคุณเค้ก อู้
กูเลี้ยงมึงดีแค่ไหนกูตีตูดนอนปูเสื่อปูพรมให้ทุกอย่างไอ้เหี้ย
<laughs>
สำนึกบุญคุณผมด้วย
อันนี้แบบเลี้ยงดูแบบ
เหี้ย
สุดยอด
โคต
เออ
รซับเลยครับขอบคุณครับ
แก่ไปบวชให้ผมเลย
โอ้โห
อันนี้คือแบบบังคับอันนี้แบบภาคบังคับ
ไอ้เหี้ย โอ้ โอ้ถ้า
ดูแล ดูแลดีขนาดนี้บวชให้ดีป่ะเนี่ย
โอ้ไอ้เหี้ยโอ้ป๊าป๊าผมต้องบอกให้ป๊าป๊าเลยเหรอ โอ้โห
ไอ้พ่อมึง
ไอ้เหี้ย
ขอรถถัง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 
แดม มึงจะทันโอ้ย
ไอ้แม่เย็ด
โทษเอาก็มึงบอกมึงกูโอ้ยเก๊เอ้ยเหรอมันหยุดเลยเหรอ
อ่าได้ดิเออมันหยุดดิ
เนี่ย
นี่ไง
เลนกลางหายแล้ว
อะไรวะอะไรวะ
เลนกลางหายแล้วทุกคน
เก๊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 
จูเลีย
เลนกลางไปไหนวะมึงมาอยู่เลนหน่อยดิ
มันจะมาหาพี่ปะเนี่ยยังไม่รู้เนี่ย
ไม่ก็บนอะสักอย่าง
พี่ป้อม สวย
โอ้ ไอ้เหี้ย
เป็นไง
โอ้ไม่
โอ้
ได้ขึ้นบน
เลี้ยงดีครับเลี้ยงดีครับเดี๋ยวผมจะไปบวชสำนึก
ขึ้นมาแล้วนะ
อ่า
บุญคุณ เออ กู reload อยู่กู reload อยู่ กู reload อยู่เก๊กู reload อยู่กูบอกอยู่
อ้าว
ร้อยพอ โอ้ โหโอ้ยคนแรงโอ้ ไม่ได้เหรอไม่เป็นไร
ไม่ทันนะดิเมื่อกี้อ่ะ
เหรอ
เออ
เลนกลางหายโอเค
โอเค
พี่
นึกว่าลง
เสร็จ thank you
ผมไม่รอด
bye bye โอ้เดี๋ยวน้อง
มันไปที่อื่น เปล่าวะแค่เนี้ย
มึงงงปะมึงงงปะกูก็งงเฮียมึงงงปะ ไม่
เอาอีกแล้ว อะไรกับกูนักหนาวะถามจริง
เอา
ผมกำลังไปผมกำลังไป
มา
ผมมานี่ผมมานี่ถอยขึ้นมาโทษนะ
โอเค
พี่ป้อม
อุ้ยโอ้พี่บอม
ได้อยู่ได้อยู่
เออแฟนมาแฟนมาแฟนมา ได้ปะ
ได้ดิได้ดิ จูลิเย่มา
อุ๊ย
ผมมาต่อนะ
เดินไว
แย่ละ
โอเค
สวยสวยสวย
เออ
โอเค
สวย
สวย
โอเคโอเค
ลานี้ต้องลานี้ต้อง
ไอสัตว์ อันตีว่าดอกท้ายเนี่ยเหี้ยโคตรอายเลย
ไม่ทันแล้วพี่
ตกสูตรปูเสือขนาดนี้
เฮ้ย
เออ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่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 กลัว
ผมถอยนะผมถอยนะผมเข้าไม่ได้ผมเข้าไม่ได้
สวยพี่สวยพี่
ไม่กลัวไม่กลัว
ตัน
ไม่กลัวใคร
วิ่งเฮีย
ไม่กลัวใคร ไม่กลัวใคร ไม่กลัวใคร
โทษโทษ
เอ
ไม่กลัวใคร
อุ้ย
อเก่งมากพี่
โอ้ยเย็นเลยกูเหลือน้อยกลับดีกว่า
อย่านะ
กลับดีกว่า
อย่ากลับตรงนี้ดิอย่ากลับตรงนี้อย่ากลับตรงนี้
พี่ยิงอีกนัดหนึ่งกลับก็ได้นะ
เดินเดินไปไกลอีกนิดนึง
ก็หมดไปแล้วแม็กนึงอ่ะหมดไปแล้ว
ไม่กลับ อ๋อกลับไปเลยกลับไปเลยมันมีตัวมาแทนแล้ว ได้นะพี่
โอ้โหเอาเงี้ย
อืม
มีโคเชียเลยเมื่อกี้
ผมบอกแล้วได้
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวนะ เอา น้อง น้องใจเย็นนะน้อง
แข็งแรงขนาดนั้น
น้อง โอ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ไม่เป็นไร
ชิบหายแล้วโอ้โห
มีแรง
เอาแล้วเยอะมันชัดดาวกูแล้ว ไม่ชอบเลยวะกูถึงว่าทำไม damage creep มันไม่แรงพอ
อะไรวะพี่พี่โดนอะไรวะ พี่โดนอะไร
ก็
อ๋ออ๋อโดนอยู่
ทับดีขนาดนี้ก็นะ
มองไม่เห็น มองนี่แบบ
พี่ดูสกอร์ด้วยนะครับว่าแบบมากกว่าครึ่งอะนะ
ครับครับน้องพี่จะสำนึกพระมหากรุณาธิคุณของน้อง
อย่าใช้คำนั้น
เอาละเอาละ
ไอ้เหี้ย
เอาละ
หาเรื่องให้กูซะแล้ว
ไงดีน้อง
มาตีป้อมของผมเนี่ยมันจะแตกแล้วเนี่ย
กำลังไปกันโอ้ เดี๋ยวแล้ว
เอาผมกำลังมาผมกำลัง
ชิบหายละ โอ้โหโอ้โหพี่เดินพี่เดินยังไงก็ได้ยังไงก็ได้กำลังไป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 ไม่ทันแน่เลยเชย
พี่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 ถอยมา
โอ้โห
นั่นแหละนั่นแหละ
โอ้โห โอ้โห
อืม กลับเลยนะกลับเลยไม่ไม่ไม่กลับตรงนี้กลับตรงนี้กลับตรงนี้
ทำไมอ่ะไม่ก็ เฮียมีเซนที่ผ่านดูไป
นี่ เออ
เชี่ยโดนคีบเมื่อกี้โอ้ลืมดู
Now
มาเกิด
Oh my god
วนเดี๋ยวจะไม่มี คลิปแล้วนะ
เออ <laughs> จิตหงุดเงี้ยวเท่านั้นที่จะทำให้เรายิงโดนน่ะ ไปไปไปคุณเซียวคุณเซียวพุ่งไป
กูอยากมี TP
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น Calm down Calm the fuck down โอเค
พี่ป้อมผมทับ TPA แล้วรับหน่อย
คนละที
โอเคเดี๋ยว
<chuckles>
อ๋อ
TPA CC EPT อ้าวกูกดรับไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยเนี่ยเซิร์ฟมันใช้คำสั่งอะไรวะเนี่ย
เออ อะไรวะ
อุ๊ยเกือบไอ้บ้า
วิ่ง
โคตรเก่า
โอ้วิ่งไม่ไหวเลยอ่ะ
มึงไม่ได้อยู่ในวง
อ้าวเหรอ
โอ้ก็ยังดีอยู่นะ
เลือดเป็นบาร์โค้ดเลยครับ
เกวนไงเกวนสับรัวๆลง
โอเค มันหลบมาตอนหน้ามึงเลยอ่ะ
ถ้าบอกว่า มันไม่ได้หลบนะพี่มันว้าโง่ๆเลย
ไอ้เหี้ย
มาพี่
เอาไงนะไป
สวย
เนี่ย กูเกลียดกูเกลียดเกวนกูเกลียดเกวน กูเกลียดเกวน
มันก็เอาเกวนก่อนนี่
สวย
กูเกลียดเกวนกูเกลียดเกวนกูเกลียดเกวน เกวนเทนนิสันไอ้เหี้ย
อันนั้นเบน
อ้าวก็ย่ามันชื่อเกวน
เกวนมันก็นามสกุลเดียวกันนี่หว่า
เกวนโดลินเทนนิสัน
กูเบื่อแท้งแล้วกูไปแล้ว
Gwendolyn
วู้ฮู้
Gwendolyn ที่แสดงใน Sandman ครับ
เฉย
ไม่มีใครรู้จักหรอกไม่มีใครรู้จักหรอกจริง
อันไอยา
เรามันสายตาม
ไอ้ยา
นักแสดงฮอลลีวูดไง
เออ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซับเลี้ยงดีมากเลยครับเอาหัวใจไปเลยจุ๊บ
อุ้ยผมได้ S เหรอ
เอาแล้วกูอ่ะ
ตายตายเยอะหรือเปล่า
พี่ได้ S บวก
เย้เค
ไม่แปลกใจ ถ้าไม่ได้ S บวกนี่คือร้องไห้นะ21 18เนี่ย
กูด่ามึงเลยนะพี่
เฮียกู เอาเย็นเกินกูอ่ะ
ซับโอ้โหเล่านิทานก่อนนอนป้อนข้าวขนาดนี้หืม
<chuckles> เล่านิทานก่อนนอน
ไอ้เหี้ย
กูจะเป็นแม่อยู่แล้วพี่
แดม อีกตาหนึ่งได้อยู่อะ
อีกตาหนึ่งเหรอแป๊บหนึ่งดิ
เฮีย Unlock Jhin Mastery
เป็นไง เป็นไง
ยังไม่ขึ้นแรง7เลยเนี่ยตอนนี้แล้วคงอยู่
แป๊บนึงนะพี่ผมไปขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
มา 6แล้วโอ้ยินดีด้วยครับ โอเคครับ
เดี๋ยวได้
มีคนไปเข้าห้องน้ำ
<chuckles>